สวัสดีครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูบาอย่างหน่อยทั้งช่อง YouTube พี่น้องขอบพระคุณอย่างสูงด้วยพี่น้องเสียสละไปรับไม่ได้สามารถติดตามรับชมขอบพระคุณอย่างสูงพี่น้องครับมากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด Subscribe นะพี่น้องจากช่องน้อยๆของคนบ้านนอกของหน้าสั่งสั่งน้อยอยู่ ยังมันผ่านกฎผ่านเกณฑ์พี่น้องยังเดินในถนนดินแดงยังไม่ได้ขึ้นทางลาดยางนครกีตเนาะหมู่เพิ่นพี่น้องเดี๋ยวแต่พ่อแม่พี่น้องจะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กด Subscribe ให้นำพี่น้องมาพี่น้องมามื้อนี้อย่างไรได้เมนูหยังพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ขั่วไข่ใส่ผักกาดขาวพี่น้องใส่หัวหอมเพราะว่าต้นหอม ต้นหอมตลาดมันเปื่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าเด้งฮอร์โมนเนาะพี่น้องเนาะเอามาไว้คืนเดียวก็เปื่อย ก็ได้ได้ใส่ผักกาดไปเก็บผักกาดขาวอยู่ ที่ปลูกไว้พี่น้อง ดอกแคโอ้ยพี่น้องเป็นตะแกงส้มแซ่บคัก จุ่มดอกแคสิพี่น้อง แกงส้มแซ่บเด้พี่น้องเอ้ยฝนก็บ่ตกแห้งพอได้ปลาลงดี พอได้เอาปลาคองมาแกงส้มดอกแคแซ่บๆดอกแคบ้านพี่น้อง ตำแตงใส่กระปูดองมาเด้อพี่น้องเด้อมากินขากระปูนำกัน เอากระเตียวกระปูออกกันพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฟ้าฮ้องพี่น้องฟ้าฮ้องฟ้าเดี่ยม บัดนี้ สามทุ่มกว่าเพิ่นก็ดิ้นน้อยดิ้นใหญ่พี่น้องสามทุ่มกว่าดิ้นน้อยดิ้นใหญ่ พอดีอั่น ตีสองอย่างน้อยไปจับกบพี่น้อง ตีสองอย่างน้อยไปจับกบได้กบน้อยสี่ตัวมันแคะพี่น้องฝนมันฝนมันเซาดินก่อน โตนดีก่อนนะพี่น้องเนาะของแซ่บๆบ้านเรา ตำบักแตงใส่กระปู ขั่วไข่พี่น้อง อื้อ หอมผักอีตู่ พาพี่น้องมากินอาหารบ้านๆพี่น้องนี่แหละเมนูเด็ดๆของช่องมูลมีพาแซ่บ Channel พี่น้อง เมนูอาหารบ้านๆพี่น้องมักก็อย่าลืมฝาก กดให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ พอได้ มีกำลังอกกำลังใจสร้างช่องต่อไป โอ้ กินหยังสิแซ่บเท่ากินอาหารอีสานบ้านเราพี่น้อง แซ่บโอเวอร์ มาพี่น้องมามาซดนำกันมา มาซดขั่วไข่นำกัน ผักเจ้าของปลูกไว้ยังไคอยู่พี่น้องมันบ่เปื่อย ใส่ฝุ่นเข้าไป โอ้ตำหมึกแตงใส่กระปูดองก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ขากระปูนัวพอดี แล้วก็ครึ้มแล้วก็แดดพี่น้องมันอากาศแปรปรวน มืดทีมากกับไหลไปทางเหนือ หมู่บ้านนี่เป็นคือหัวลมสิออกแท้ลมคัดฝนพี่น้อง อยากให้ใครจับกันเป็นก่อนพี่น้อง เอาเครื่องลงก่อนเด้อ <coughs> เอาพวกผักพวกหยังลง ให้น้ำมันฟดพี่น้องมันจึงทุบไข่ใส่ อย่างน้อยเฮ็ดแบบให้มีน้ำเนี่ยสดพี่น้อง แซ่บ เครื่องบินจักไม่บินยังพี่น้องทั้งนี้ก็ได้หม้องเขาบุญไหว้บ่ไปบิน เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวไปนำก็ซีเรียสพี่น้องเครียด หมดกระมอง กับเหตุการณ์ชายแดน ตำบักแตงบ่ต้องตำหลายพี่น้องตำหลายบ่แซ่บ ตำเพราะตำเพราะถ้าไม่กินหลายคนตำเพราะแย่งกันกินนึ่งแซ่บ ทั้งปุ่น สีฟ้าไหลผ่านตะเวนไปตะเวนออกพี่น้อง ตะเวนขึ้นจ้ามันสะท้อนแสง โอ้ ตำบักแตงใส่กับปูก็แซ่บแซ่บ มาพี่น้องมา มายุบผัวไข่น้ำกัน อืม แซ่บหลาย ถ้าเป็นตานะ อืม มาสดตรงกันเนาะ สุดยอด อร่อยล้ำจ้ะจ้ะ สวัสดีก่อนพี่น้อง มันแซ่บ อันไปอย่างหน่อยขอลาพี่น้องไปก่อนที่พี่เนาะหมามันเลยไกลอย่างหน่อย